กลับมาติดตามข่าวภาคเหนือกันต่อนะครับข่าวภาคเหนือในช่วงนี้มาติดตามเรื่องเกี่ยวกับปัญหาของยาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือกันบ้างครับทางด้านของเจ้าหน้าที่จังหวัดเชียงรายครับมีการสนธิกำลังเจ้าหน้าที่ตรวจยึดไอซ์จำนวน 160 กิโลกรัมนะครับที่ลักลอบเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านลัดเลาะตามตะเข็บชายแดนไทยเมียนมาครับ กำลังกองร้อยทหารม้าที่ 1 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 3 กองกำลังผาเมืองได้ร่วมกับตำรวจแม่ฟ้าหลวงฝ่ายปกครองอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายจับกุมชาย 8 คนพร้อมของกลางนะครับเป็นไอซ์จำนวน 7 เป้น้ำหนักประมาณ 160 กิโลกรัมในพื้นที่ตะเข็บชายแดนไทยเมียนมาทางด้านตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายครับ
ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเจ้าหน้าที่มีการสืบทราบว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติดจำนวนมากค่ะเข้ามาในพื้นที่ใกล้กับสำนักสงฆ์อาไห่เขตหมู่ที่ 3 ตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายจึงได้มีการจัดกำลังพลทำการลาดตระเวนนะคะปรากฏว่าระหว่างที่เจ้าหน้าที่ไปลาดตระเวนพบชายผู้ต้องสงสัยมีท่าทีพิรุธค่ะจึงได้ทำการตรวจค้นพร้อมกับขยายผลบริเวณโดยรอบสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ทั้งหมดนะคะเบื้องต้นได้ส่งมอบผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางให้กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจแม่ฟ้าหลวงทำการสอบสวนขยายผลติดตามผู้ร่วมขบวนการรายอื่นมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ครับซึ่งถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับตั้ง 160 กิโลกรัมนะครับ
ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่าในช่วงนี้นอกจากเจ้าหน้าที่จะเข้มงวดตามแนวชายแดนเรื่องของโควิด -19 แล้ว
ครับ ใช่ครับ
ยาเสพติดก็ยังคงเข้มงวดกันอยู่นะคะ